ดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายนะคะพามาชมสามบอนสีเก่าโบราณ พูดเลยนะคะว่าหาโคตรยากนะคะ ต้นแรกนะคะน้องมีชื่อว่าท้าวทศพลค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะกัดสวยๆค่ะ ต้นที่สองชื่อว่านางรากสดค่ะ และต้นที่สามนะคะ ชื่อว่านางวิชุดาค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายมาเยี่ยมชมสวนของคุณเอกฤทธิ์นะคะอ่ะที่ได้ให้เกียรติฝ้ายนะคะได้มาถ่ายทำนะคะสามบอนสีเก่าโบราณหายากนะคะ ให้แบ่งปันกับท่านผู้ชมได้รับชมนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณเอกฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกัลยา
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ฝ้ายมาเยี่ยมชมสามบอนสีเก่าโบราณนะคะ หายากจริงๆ
ครับ
สามตัวนี้ฝ้ายถามก่อนว่าคุณเอกฤทธิ์มีแบ่งขายหรือยังคะ
ยังไม่มีแบ่งขายครับเพิ่งเริ่มเพิ่งผ่าหัวไปครับ
ก็คือเพิ่งผ่าไป น่าจะต้องรออีกใช่ไหมคะ
ประมาณเดือนนึงครับ
แต่ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะอ่ะแล้วถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามล่ะคะสามบอนเก่านี้ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เบี้ยไปแบ่งปัน แล้วต้องรอหนึ่งเดือน แล้วอยากจะหาช่องทางการติดต่อคุณเอกฤทธิ์มีช่องอะไรไหมคะ ช่องทางการติดต่อ
YouTube ครับอยากจะอ่า
เดี๋ยว
ลงไว้ใต้คลิปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝ้ายลงไว้ใต้คลิปนี้เนาะ
ครับผม
ชื่อช่องอะไรคะ
บอนสีราชินีไม้ใบครับ
อ่าเดี๋ยวฝ้ายลงช่องของคุณเอกฤทธิ์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ
ผม
เดี๋ยวต้องขอเชิญคุณเอกฤทธิ์มาอธิบาย บอนสีเก่าโบราณหายากสามตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ มาเริ่มที่ตัวไหนดีคะ
เริ่มตัวแรกก่อนนะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่าท้าวทศพลครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเหมือนคล้ายๆนายทองเหม็นนะครับ แต่น้องไม่ใช่นะครับ ต้นนี้คือท้าวทศพลนะครับ ต้นนี้ตอนแรกได้มาราคาที่ถูกอยู่นะครับ ต้นนี้
ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ ต้นนี้ผมเริ่มเก็บสะสมร้อยแปดสิบบาทครับ ต้นนี้
โอ้แสดงว่าได้มานานแล้วนะใช่ไหมคะ คือตอนที่บอนสียังไม่เริ่มแบบเป็น
ยังไม่เริ่มครับ
แบบฮิตกันขนาดนี้นะคะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็ผ่าหัวแล้วใช่ไหมคะ
น้อง ผ่าหัวแล้วครับ
ต้องรออีกสักประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อก็ YouTube คุณเอกฤทธิ์เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะให้เข้าไปติดตามกันไว้นะคะท่านผู้ชม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุณเอกฤทธิ์อัปเดตผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ต้นต่อไปคืออะไรคะ
ต้นนี้ชื่อเอ่อนางรากษกครับ นางรากษก
นางรากสดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าพื้นใบจะเป็นสีสีแดงนะครับ
อืม
แล้วก็ทรายสีเขียวนะครับ ก้านสีแดงอมชมพูนะครับ อันนี้ส่วนนี้ตัวนี้นะครับจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องกัดหาพึ่งใบครับ สวยมาก
อืมแล้วใบใหม่ก็
อ่า อ่าใบใบใหม่ครับ ดูส้ม
อูฮาร์ปด้วยใช่ไหมคะ
ฮาร์ปครับผม
โอ้ อันนี้ก็ผ่าแล้ว
หายากอยู่
ถ้าอยากจะติดตามการจำหน่ายก็คือช่อง YouTube คุณเอกฤทธิ์เนาะอัปเดตในนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ที่สำคัญฝ้ายขอจองหนึ่งนะคะ
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นนางวิชุดาครับ
อ๋อ สวยมากๆค่ะ ต้นนี้คือ เห็นเห็นยากมากเลยใช่ไหมคะ ต้นแบบนี้
ใช่ครับ ต้นนี้บอนเก่าอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ต้นนี้เออคือพื้นใบจะเป็นสีชมพูนะครับ อาทรายสีเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับ มี
อืม
จุดสีชมพูนะครับบนขาวนะครับ
โอเค ต้นนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ได้มาร้อยนึงครับต้นนี้ครับ
โอ้โห ตอนนี้เขายังไม่ฮิตกันอีกแล้วนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะอ่าลืมถามนางรากษสดได้มาในราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ นางนางล่าสุด อ๋อ ต้นนี้ได้มาพันเก้าร้อยครับพันเก้า
อ๋อ แล้วฝ้ายได้ข่าวว่าเคยลงขายไปแล้วใช่ไหมคะ
ลงขาย
ตอนนั้นขายไปเท่าไหร่นะคะ
ครับผม
ตอนนั้น
ตอนนั้นก็สองพันห้าครับ แต่ยังไม่มีคนซื้อนะ
แต่ แต่ไม่มีคนซื้อก็เลยต้องเก็บไว้เองจำใจเก็บเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
จนมาณวันนี้คือราคาที่แบบว่าอื้อหือหายากจริงๆนะคะราคาพุ่งแบบ
หายาก
นี่นะคะ และนี่ก็เป็นสามบอนสีเก่าโบราณเนาะตัวที่หนึ่งคือ
ตัวที่หนึ่งคือท้าวทศพลครับตัวนี้ครับ
อ่า และตัวที่สองค่ะ
นางรากษสดครับ
โอเค และตัวสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
นางวิชุดาครับผม
สวยมากๆค่ะ ใบออกใหม่ก็คือกัดแล้วใช่ไหมคะ
กัดแล้วครับ
อ่ะโอเค ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เบี้ยเล็กๆนะคะ ก็ไม่นานเกินรอเนาะประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยว
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
คุณเอกฤทธิ์จะอัปเดตผ่านช่อง YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะชื่อช่อง
บอนสีราชินีไม้ใบนะครับ
อ่ะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอใต้คอมเมนต์นะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
บางทีฝ้ายพิมพ์ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์น่ะไม่ค่อยขึ้นนะท่านผู้ชมให้เลื่อนดูใต้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ มันจะมีอยู่นะคะ บางทีเม้นไปไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวรบกวนคุณเอกฤทธิ์เนาะไปคอมเมนต์ไว้นะคะ ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชื่อว่าช่องบอนสีราชินีไม้ใบเนาะใช้ YouTube ช่องนั้นมาเม้นเลยนะคะ โอเคไหมคะ อ่าวันนี้จบกันอ่าเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกฤทธิ์มากค่ะที่ให้เยี่ยมชมสวนขอบพระคุณมากค่ะอ่าแล้วจบกันไปกับภาพบอนสีเก่าโบราณหายากทั้งสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้ยฝ้ายจองแล้วนะคะ จองอย่างละหนึ่งหนึ่งนะคะ คุณเอกฤทธิ์ค่ะ
ครับผมได้ครับ
ได้เนาะโอ